สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ช่องสองล้อออนทัวร์สิพาทุกคนไปเที่ยวจังหวัดสระบุรีในหนึ่งมื้อขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวใกล้กรุงเทพสระบุรีเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่หลายๆคนอาจจะขับรถผ่านไปผ่านมาเฮาก็เลยพาทุกคนมาเที่ยวสระบุรีในหนึ่งมื้อเต็มๆตามกันมาเลยจ้าว่าเฮาจะพาทุกคนไปเที่ยวไสแน่จ้า สำหรับผู้ใดที่กำลังมองหาหม่องเที่ยวไหว้พระเสริมบุญ ขอแนะนำให้มาจังหวัดสระบุรีหม่องเที่ยวใกล้กรุงเทพเพราะหม่องนี้มีองค์พระชื่อดังที่เชื่อกันว่าขอพรอิหยังก็จะสมหวัง นั่นก็คือหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์งานนี้สายมูสายบุญต้องตามเฮามาแล้วจ้า หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ตั้งอยู่ตำบลโคชสิทธิ์อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีจ้า ตอนนี้เฮาก็พาทุกคนมาถึงหม่องเที่ยวหม่องที่สองของจังหวัดสระบุรีแล้วจ้า ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นวัดที่สวยแบบบ่ธรรมดาจ้า มีโดมขนาดใหญ่ยักษ์อยู่กลางวัดนั่นเองจ้า สายบุญสายเที่ยวต้องมาแล้วจ้า ตอนนี้เฮาอยู่วัดพุทธแสงธรรม ตั้งอยู่ตำบลหนองนาค อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีจ้า เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่มีชื่อว่าแสงธรรมส่องชีวิตจ้า วัดพุทธแสงธรรม ตั้งอยู่ท่ามกลางความสงบ มีความโดดเด่นอยู่ตรงมีโดมขนาดยักษ์ที่ครอบองค์พระพุทธรูปไว้จ้า มหาวิหารทรงบาทคว่ำมีความสูง 50 เมตร กว้าง 90 เมตร ครอบพระพุทธรูปปางเทศนาเอาไว้จ้า ภายในวัดยังมีอุโบสถไม้แดงจ้า ตอนนี้เราจะพาทุกคนไปเบิ่งอุโบสถไม้แดงที่อยู่ภายในบริเวณวัดจ้า อุโบสถไม้แดงประดับไปด้วยโคมไฟ ภายในมีพระประธานองค์สีขาว มีพระยืนปางห้ามสมุทรอยู่ด้านซ้าย และพระปางแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อยู่ด้านขวาจ้า สระบุรีมีวัดวาอารามที่สวยงาม เหมาะกับการมาเที่ยววันอาทิตย์แบบเช้าไปเย็นกลับ มื้อนี้เราพาทุกคนมาที่ถ้ำนาคา วังพญานาควัดแก่งคอย ตามเรามาชมความสวยงามตระการตาได้เลยจ้า พระมหาเจดีย์ศรีป่าสักที่สร้างขึ้นเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งองค์พระธาตุสีขาวติดกับแม่น้ำป่าสักไหลผ่านทางด้านหลังวัดจ้า ภายในวัดก็ยังมีพระนอน หรือพระพุทธรูปปางไสยาสน์องค์ใหญ่ให้ทุกคนได้กราบไหว้จ้า ตอนนี้เราก็จะพาทุกคนเข้าไปภายในถ้ำนาคา วังพญานาค เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาทำบุญชมถ้ำสวยๆได้จ้า ที่ตั้งติดกับแม่น้ำป่าสัก เป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวของจังหวัดสระบุรีก็ว่าได้จ้า ภายใน ตกแต่งถ้ำใต้บาดาลจำลอง ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของพญานาค และมีการประดับด้วยหลอดไฟหลากสี ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในถ้ำใต้น้ำที่ดูมีมนต์ขลังหลายจ้า และศักดิ์สิทธิ์มากๆจ้า ทุกคนที่เข้ามาเที่ยวถ่ายรูปรับรองเลยจ้า ว่ารูปออกมาสวยงามอลังการแน่นอนจ้า นอกจากทุกคนได้เที่ยวชมถ้ำแล้ว ยังได้มาทำบุญ ยังสามารถขอพรได้อีกจ้า ตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนไปชมวัดสวยของจังหวัดสระบุรีจ้า ที่อยู่กลางหุบเขา ร่มรื่น เงียบสงบสุดๆไปเลยจ้า คะซั้นทุกคนก็ตามเฮามาเบิ่งดีกว่า ว่าวัดจะสวยขนาดไหนจ้า วัดถ้ำโพธิสัตว์ อยู่ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีจ้า วัดถ้ำโพธิสัตว์ มีหินสวยงาม มีถ้ำขนาดน้อยและขนาดใหญ่ และบ่ควรพลาดสำหรับคนที่ชอบเข้าวัดปฏิบัติธรรม หาความสงบเยือกเย็น ถ้ำพระโพธิสัตว์ นับเป็นสถานที่เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมจ้า สำหรับผู้ใดที่มักเที่ยววัด ชมธรรมชาติ จะต้องหลงรักวัดถ้ำโพธิสัตว์แห่งนี้แน่นอนเลยจ้า เพราะเหมือนได้เข้ามายังอีกโลกหนึ่ง มีแต่ความสงบ บ่มีความวุ่นวายจากภายนอกเลยจ้า ยังได้พักผ่อนทั้งกายและใจแบบเต็มอิ่มไปเลยจ้า ตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนไปน้ำตกจปร.ที่อยู่ภายในวัด แค่ชื่อก็บ่คุ้นแล้วจ้า แต่ขอบอกเลยว่า สวยงามอลังการแน่นอนจ้า ตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนไปหม่องเที่ยวยอดฮิต น้ำตกเจ็ดสาวน้อย ที่ทุกคนต้องห้ามพลาด เมื่อมาเที่ยวจังหวัดสระบุรีแบบเช้าไปเย็นกลับจ้า เที่ยวได้แบบสบายสบายจ้า น้ำตกเจ็ดสาวน้อย ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อย จังหวัดสระบุรี เป็นน้ำตกขนาดน้อยที่ถูกล้อมไปด้วยป่าไม้ มีต้นน้ำธรรมชาติที่ไหลมาจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จ้า น้ำตกเจ็ดสาวน้อย มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้เข้ามาสำรวจพ้อน้ำตกน้อยๆ7ชั้น ซึ่งอยู่ใกล้กับบ้านสาวน้อย จึงได้ตั้งชื่อว่าน้ำตกเจ็ดสาวน้อยตามชื่อหมู่บ้าน และจำนวนชั้นของน้ำตกนั่นเองจ้า น้ำตกเจ็ดสาวน้อย มีทั้งหมด7ชั้นจ้า แต่ละชั้นมีความสูงบ่ต่างกันจ้า ประมาณ 1-4 เมตร โดยมีสายน้ำไหลลดหลั่งตามชั้นๆลงมาจ้า ธารน้ำกว้างคล้ายกับแก่งขนาดใหญ่ มีแอ่งน้ำตื้นใสสะอาดให้นักท่องเที่ยวสามารถเล่นน้ำได้หลายจุดจ้า ซึ่งจะนิยมเล่นกันก็คือชั้น1ถึงชั้น4จ้า สถานที่ต่อไปที่เราจะพาทุกคนไปเที่ยว นั่นก็คือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ พิกัดเที่ยวสุดฮิตของจังหวัดลพบุรี เหมาะกับคนที่อยากมานั่งชิลๆ รับลมเย็นๆชมวิวสวยๆ บอกเลยว่าบ่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่ง รับรองเลยว่าถูกใจแน่นอนจ้า เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ตั้งอยู่ตำบลหนองบัว อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีจ้า เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เป็นเขื่อนดินที่เอาไว้เก็บน้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทยจ้า สร้างขึ้นจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 เพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วม โดยคลุมพื้นที่ไป2จังหวัด คือจังหวัดลพบุรีและจังหวัดสระบุรีจ้า นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดลพบุรีอีกจ้า เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ มีสถานีรถไฟอยู่บริเวณทางเข้าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ สามารถไปถ่ายรูปสวยๆกันได้เลยจ้า และสันเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ มีบริการรถรางนำเที่ยวชมวิวบริเวณสันเขื่อนที่มีความยาว 9,720 เมตร โดยรถรางที่นี่จะให้บริการ 8 โมงถึง 4 โมงครึ่งจ้า ค่าบัตรโดยสารคนละ 25 บาทจ้า รถรางจะวิ่งไปตามสันเขื่อน ผ่านเขตจังหวัดลพบุรีและจังหวัดสระบุรี เรียกได้ว่านั่งรับลมชมวิวเขื่อนกันแบบเต็มอิ่มไปเลยจ้า ตอนนี้เราก็จะเก็บภาพบรรยากาศบนสันเขื่อนให้ทุกคนเบิ่งจ้า สำหรับผู้ใด ที่เบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเฮาจ้า และเพื่อบ่พลาดชมคลิปต่อไปจ้า ว่าเฮาจะพาทุกคนไปเที่ยวไสจ้า